เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์เจ็บท้องคลอดลูกทารกในครรภ์จะอยู่อย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงเมื่อคุณแม่เจ็บท้องคลอด หรือคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยเข้าสู่ระยะของการเบ่งคลอดเนี่ยทารกในครรภ์จะอยู่อย่างไรจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อคุณแม่เริ่มเข้าสู่การเจ็บครรภ์จริงนะคะหรือว่ามีปากมดลูกเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยให้คุณแม่สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆเพื่อที่จะนำออกซิเจนนะคะไปหาลูกที่อยู่ในครรภ์นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือถ้าคุณแม่มีการปวดบั้นท้องปั้นท้องนะคะถี่ขึ้นแรงขึ้น คุณแม่ใช้มือของเราหรือให้คุณสามีก็ได้ลูบบริเวณหน้าท้องเบาๆนะคะเพื่อที่จะให้ผ่อนคลายนะคะความเจ็บปวดลง แต่การเจ็บปวดก็จะต้องมีมากขึ้นนะคะคุณแม่ถ้าเราจะคลอดโดยการคลอดธรรมชาติมดลูกปั้นมดลูกแข็งนะจะต้องมีการเจ็บปวดที่มากขึ้นและก็แรงขึ้นนั่นเองค่ะข้อที่3นะคะหากมดลูกของคุณแม่เนี่ยยังไม่เปิดหรือยังเปิดไม่หมดคำว่าไม่หมดคือเปิดยังไม่ครบ10เซนติเมตรคุณแม่อย่าเพิ่งเบ่งคลอดโดยเด็ดขาดหากคุณแม่มีการเบ่งคลอดก่อนที่ปากมดลูกจะเปิดหมดโอกาสที่จะทำให้ปากมดลูกของคุณแม่เนี่ยบวมปากมดลูกมีการฉีกขาดปรินะคะมีเลือดออกก่อนคลอดได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อท้องปั้นแข็งขึ้นมานะคะเข้าสู่ระยะใกล้คลอดสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะคุณแม่ห้ามเบ่งก่อนโดยเด็ดขาดข้อที่4นะคะก็คือทารกในครรภ์นะคะก็จะมีการเคลื่อนศีรษะนะคะลงมาเรื่อยๆนะคะมาบริเวณที่จะกดให้ปากมดลูกเนี่ยเปิดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองยิ่งมีการหดรัดตัวของมดลูกมากทีบ่อยแค่ไหนปากมดลูกของแม่ก็จะเปิดเร็วแค่นั้นซึ่งท้องแรกกับท้องหลังเนี่ยปากมดลูกก็จะเปิดเร็วช้าค่อนข้างต่างกันสำหรับคุณแม่ท้องแรกนะคะปากมดลูกก็อาจจะเปิดช้าหน่อยประมาณ1ชั่วโมงครึ่งปากมดลูกก็จะเปิด1เซนติเมตรแต่ถ้าหากคุณแม่ที่มีประวัติการคลอดมาแล้วเป็นคุณแม่ท้องหลังนะคะปากมดลูกก็จะเปิดประมาณชั่วโมงละ1เซนแต่ถ้าหากมีน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตกหรือมีการเจาะถุงน้ำคร่ำเกิดขึ้นปากมดลูกก็อาจจะมีการเปิดเร็วกว่านั้นอาจจะเป็นการเร่งคลอดที่เร็วกว่านั้นได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่5นะคะลูกของคุณแม่เนี่ยก็จะมีการฝึกหายใจนะคะในช่วงที่ยังมีน้ำคร่ำอยู่ในช่วงที่ยังอยู่ในมดลูกนะคะเพื่อที่จะเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยปอดเขาจะได้ทำงานเต็มที่และเมื่อคุณแม่เบ่งคลอดสำเร็จนะคะศีรษะนะหรือว่าหน้าลูกเนี่ยโผล่พ้นออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอพยาบาลที่ทำคลอดก็จะทำการดูดเสมหะนะคะดูด สารคัดหลั่งที่อยู่ในปากในจมูกของลูก แล้วก็ทำการตัดสายสะดือลูก เมื่อไหร่ที่มีการตัดสายสะดือนะคะ ปอดของลูกก็จะทำงานได้เอง ก็จะหายใจได้เองโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่เจ็บท้องคลอดนะคะ คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปว่าลูกของเราจะขาดออกซิเจนไหม จะอยู่อย่างไร ซึ่งคุณหมอพยาบาลก็จะต้องมีการประเมินเป็นระยะระยะอยู่แล้วในเรื่องของการฟังเสียงหัวใจของลูกนั่นเองนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่คลอดลูกแล้ว ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมาก่อน มีความกังวลสงสัย โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์มี 2 คอร์สด้วยกัน คอร์สแรกเป็นคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มาก่อน อยากมีโค้ชให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์จนถึงคลอด ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็มีสอนความรู้ด้วยในกลุ่มปิด ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดเลย แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งนะคะ ก็คือคอร์สคุณแม่ดูแลลูก คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่เช่นกัน ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมาก่อน มีความกังวลใจ มีความสงสัย ไม่รู้จะปรึกษาปัญหานั้นกับใครได้ตลอดที่อยู่ในคอร์ส โค้ชก็มีสอนความรู้ในกลุ่มปิด ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงลูกอายุ 1 ปี แล้วก็มีไลน์ส่วนตัวให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นขณะเลี้ยงลูกตลอดเวลาที่อยู่ในคอร์สด้วย หากคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามราคา หรือสมัครเข้าคอร์สก็ inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก สำหรับความรู้ดีๆ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ